ครับสวัสดีครับมาเจอกับผมช่องเสี่ยสมานฮาตลอดวันนี้พามาชมที่ดินติดภูเขาโฉนดคุดแดงยี่สิบห้าไร่เจ้าของขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น พี่ถูกอีกแล้วครับแปลงนี้จังหวัดนครนายกเนื้อที่แปลงนี้ยี่สิบห้าไร่เจ้าของแบ่งขายนะพี่สิบไร่ขึ้นไปจะเอาสิบไร่ก็ได้สิบห้าไร่ก็ได้นะมีทั้งหมดยี่สิบห้าไร่ติดลาดยางฮะติดลาดยางถ้าแบ่งติดลาดยางทุกแปลงลาดยางก็คือที่เรารีวิวมาด้านนั้นก็คือเขาเลยนะ ติดลาดยาง ที่ดินเราติดลาดยางทุกแปลงครับทุกแปลงจะแบ่งอยู่สองแปลงฮะสิบห้าไร่หรือสิบไร่ก็ได้ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น ครับ อันนี้ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสักสักห้ากิโลอันนี้อันนี้ตรงกลางลมนะฮะแดดฮ้อนแดดฮ้อนแดดมันฮ้อนแดดมันฮ้อนแดดมันฮ้อนครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆพี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยที่เนี่ยไม่ถามว่าต่ำลาดยางต่ำครับประมาณสักเมตรห้าสิบแต่ผมคิดว่าที่ไม่น่าจะต้องถมนะไม่น่าจะต้องถมเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเนินอยู่แล้วแต่ทางมันสูงกว่าเพราะว่ามันจะทำทางแล้วก็สูงโดยปริยายฮะแต่ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องถมแล้วสวยงามเลยพี่แปลงนี้วิวเปิดครับแบ่งขายสิบไร่ขึ้นไปไร่ละ
Okay.
แปดแสนห้าหมื่น บาทถูกอีกแล้วครับนี่ฮะคนดูแลพื้นที่ทั้งหมดเลยพันกว่าไร่โอ้ยบอแม่บอแม่ <laughs> จะดูเนื้อที่แปลงนี้ฮะยี่สิบห้าไร่แกจะดูพื้นที่หลายแปลงครับอ่าเจ้าของที่ก็มอบหมายให้ดูแล
ดูแล
ดูแลพื้นที่อันนี้แบ่งขายแบ่งขายสิบไร่ขึ้นไปพี่สิบสองล็อกล็อกละ
สิบไร่สิบห้าไร่
สิบไร่ก็ได้สิบห้าไร่ก็ได้เนาะ
เขาไม่ให้นะเขาไม่ให้นะ
เขาไม่ให้ครับเขา
ให้ดูอย่างเดียว
ให้ดูอย่างเดียวเอ่อแปลงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมคิดว่าผมขายมาก็คือแปลงนี้ถูกนะแล้วแบ่งด้วยครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ